คืองี้ทุกคนเมื่อประมาณเอ่อ แป๊บนึงผมเพิ่งตื่นนะครับสมองมันก็จะเบลอๆนิดนึงคือเมื่อประมาณ สองสาม วันก่อนเนี่ยผมได้ทำการใช้ หมื่น Robux สองหมื่น Robux นะครับตีบวกดาบยามะให้มันติด burn ติดไฟ แต่ในวันนี้ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นยามะแล้วครับผมมาติดดาบนี้มากกว่าครับสไปกี้ซึ่งสไปกี้ผมติดแค่สถานะสายฟ้านะครับในวันนี้ผมจะมาตีให้มันติดสถานะที่มันจะใช้งานได้จริงมากกว่านี้อาจจะเป็นติดไฟ อย่างน้อยติดไฟก็สามารถเอ่อ burn ฮาคิศัตรูได้นะครับแต่ติดสายฟ้าถ้าเราหนึ่งหนึ่งนี้แทบไม่มีประโยชน์เลยแต่มันจะมีประโยชน์ในตอนที่โดนลุมนะครับทุกคนก็ผมเอ่อโดนลุมบ่อยและแต่ ส่วนมากผมก็อยากหนึ่งหนึ่งมากกว่าผมก็อยากให้มันมีประโยชน์ที่สุดในตอนที่หนึ่งหนึ่งนะครับผมก็เลยจะเอาไปตีบวกอ่าอยากได้ติด burn ไม่ก็ดูดเลือดไม่ก็อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อันเนี้ยทุกคนเข้าใจไหมอันว่าเดี๋ยวผมจะไปจัดกันเลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ขอเติม Robux ก่อนแล้วก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ ไอ ดี เทพตึงๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาททุกคนเนี่ยมีสิทธิ์รับ ไอ ดี เทพไปเลยและมินหายแล้วทุกคนยังไม่ได้รหัสเคมก็ทักย้ำนะครับเพราะว่าคือแชทมันทับแบบมันทับแบบทุกคนทักมาตรงนี้ปุ๊บอีกคนทักมามันก็ทับทักมาอีกมันก็ทับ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 ขึ้นไปเรื่อยนะครับแล้วถ้าทุกคนไม่ทักตอบมันก็จะไม่ขึ้นแล้วก็อย่าสแปมนะครับถ้าสแปมข้อความแชทมันก็จะ แบบ run run แล้วคนอื่นก็จะแบบกระทบผลกระทบผลไปด้วยซึ่งส่วนมากอะลูกค้าผมก็มีแต่เด็กนะครับมันก็จะแบบ ปวดปวดหัวแอดมินผมสองคนยังแบบตอบทั้งวี่ทั้งวันก็ปวดหัวก็จะตายห่านะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ sankung ช็อปนะนอนๆเอ้ยโลกสามไปตรงไหนวะเนี่ยลืมแล้วเอาตรงนี้มาดูกันนะวันนี้ผมจะหมดไปกี่ Robux นะครับเท่าที่ผมแบบเท่าที่ผมหวังก็คือแบบ กูพูดพอเกินไปปะวะเท่าที่กูหวังนะครับทุกคนก็พี่ขอสักห้าพัน Robux พอไม่ไม่ไม่อยากเปลืองไม่อยากเอา Robux ไปเติม map อื่นนะครับเติมเลยผมเหลืออยู่กี่อันวะเนี่ยไอ้คัมภีร์สีแดงๆเนี่ย แล้วก็ใครอยากได้ ไอ ดี เทพนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะสุ่มแจก ไอ ดี เทพนะครับทุกคนใครได้ก็ติดตามได้ที่หน้าแฟนเพจ sankung ไม่ก็คอมเมนต์คลิปนี้มาเลยนะครับเออผมอยากจะฝากไว้เรื่องนึงนะครับทุกคนสำหรับช่วงนี้ Blox Fruits ก็ใกล้จะอัปเดตแล้วนะครับเราไม่รู้ว่าแม่งหลอกหรือเปล่าเนี่ยว่าตาจะอัปเดตเนี่ยแต่ก็แน่นอนว่าผมก็จะ cast Blox Fruits ไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะมี map อื่นที่ดังเหมือน Grow a Garden มากูถึงจะไปเกาะ map นั้นนะครับทุกคนก็ใครที่คลิปไม่แจ้งเตือนนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะน้องๆจะได้ไม่พลาดเม้นหนึ่งพี่ก็จะได้แจก ไอ ดี เทพให้เออว่าแต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวก่อนซูมผมแจก ไอ ดี ไก่ตันเลยแล้วกันห้า ไอ ดี นะครับนี่คือตรงนี้เลยตัดต่อวอตตอนนี้ติด storm นะครับมีแวมไพร์ สองเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ไม่ค่อยเห็นผลนะครับเพราะว่าส่วนมากผมก็อยากจะหนึ่งหนึ่งมากกว่าโหเหลือตั้งแปดคัมภีร์เนี่ยมาดูว่าวันนี้สถานะที่เราต้องการจะออกมาตอนไหน อันแรกก็เกลือเลยว่ะผมว่ามันแปลกๆละ อันที่สอง เฮ้ย อันนี้ <laughs> อันที่สองไม่มีอะไรออกมาเลยอ่ะ แบบไม่มีสถานะดีออกมาเลย ไปอันต่อไปเลยผมผมจะไม่เล่นนะผมจะรอให้มัน drop มาทีละอันนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ damage สิบเปอร์เซ็นต์ but cooldown ลดลงถ้าทำ damage ให้ศัตรู สิบเปอร์เซ็นต์ จะลด cooldown ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าอันนี้ผมมั่วนะทุกคนแล้วนี่คืออะไรเนี่ยลด cooldown เก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะไร้ประโยชน์สมเพชต่อไปเลยโอ้สภาพแม่งดวงอย่างเกลือเฮ้ยห้าคัมภีร์ไม่ drop ไม่ drop อะไรมาเลยเหรอห้าคัมภีร์นี่ตั้งหลายพัน Robux นะ จี เอ็ม โอ้ยโอ้โหเคหกคัมภีร์หกคัมภีร์นี่ซับไปแล้วเกือบ สามพัน Robux อะ สามพัน กว่าเลยอะคัมภีร์สุดท้ายเฮ้ยทำไมกูผมได้กินแปลกๆอ่ะวันนี้มันจะเป็นเกลือผิดปกติหรือเปล่าวะวันหรือวันนี้กูจะสูญเสียกี่หมื่น Robux แต่งบเราหนึ่งหมื่น Robux นะครับถ้าไม่ได้ผมก็จะเลิกผมไม่เติมเพิ่มหรอกเกมอย่างนี้ไม่ค่อนข้างที่จะเปลือง Robux นะครับทุกคนอย่าหาเติมนะให้พี่เติมคนเดียวพอแม่งแบบคือผมจะบอกว่าส่วนลดให้กูก็ไม่มีผมมีกี่คัมภีร์ละมีเก้าคัมภีร์บอกเลยเกลือนั่นไงกูไม่น่าพูดเลยแม่งอันนี้แล้วกันทุกคนผมจะปิดตาซุ่มถ้าได้ของดีทุกคนคอมเมนต์บอกผมนะกูกดถูกไหมเนี่ยหนึ่งสองสามของดีไหมกูว่าไม่ดีว่ะเงียบๆอย่างนี้นั่นไงโอ้กูปิดตาอีกรอบฟากโอ้ดวงโคตรเกลือไอไก่เอ้ยดูดิโอ้โหมันใช่หรอกูคัมภีร์แดงนะมึงดอกไม้กูเสียนนี่นะฟากและอันนี้มันมีประโยชน์ที่ไหนเนี่ยกูถามจริงนี่เลยบวกอะไรไปเนี่ย เอ็ก พี กับ เอ็ม ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่อกูเวลตันแล้ว จี เอ็ม มึงช่วยแหกตูดดูสักนิดหนึ่งได้ไหมเพื่อนความจริงแล้วอันนี้มันก็ดีนะครับทุกคนแต่ไร้ประโยชน์อืมมันคืออะไรเลยนะครับทุกคนสถานะลอสนะครับใช้การเน่าเปื่อยแก่ผู้ใช้ผลปีศาจเป็นเวลาสี่วิเมื่อโจมตีลดการรักษาปกติและรักษาแบบ passive ลงอย่างมากไม่ส่งผลต่อ เอ็น พี ซี หรือผู้เล่นที่ไม่มีประโยชน์คือผมเข้าใจแล้วผม get แล้วทุกคนก็คือทำให้ผลไม้ปีศาจเนี่ย damage เบาลงแล้วก็ทำให้การฮิวเลือดของศัตรูเนี่ยเอ่อช้าลงประมาณสี่วินะครับซึ่งถามว่ามีประโยชน์ไหมผมมองว่าจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อคนที่ใช้ผลปีศาจนะครับซึ่งส่วนมากคนไม่เล่นผลปีศาจซะด้วยส่วนมากคนจะใช้เป็นส่วนมากคนจะใช้เป็นสายดาบซะมากกว่าซึ่งผมมองว่าไร้ประโยชน์นะครับพี่อยากได้แบบนี่คำสาปของผู้เก็บเกี่ยวกับคำสาปของโจรนะครับพี่อยากได้อันนี้ ไปต่อเอ้ยแต่ทำไมในเกมมันบอกว่ามันดีกว่า burn วะแต่ผมมองว่า burn ดีกว่านะ ไปต่อครับไปต่อ โอ้ fucking เฮียโคตรเกลือเลยเอางี้ถ้าผมได้ burn ผมจะเปิดตูด นี่อยู่แม่งจะกี้นี่กูใจหายเลยเกิดจะเปิดตูดแม่งไปต่อครับ โอ้เอ้ยหรือกูควรเอาไว้ล็อตคำเมื่อกี้ดีวะแม่งเอ้ยผมว่าผมมีสิทธิ์จะเกลือว่ะทุกคนผมเหลือแค่ โอ้โหเย็ดเคสามอันสุดท้าย ดับให้พี่สักอันเถอะได้นะผมเอานั้นแล้วเนี่ยเปลือง Robux เกินว่ะ โอ้ ดูมันทำกับพี่โอ้ ดูมันทำกับพี่น้องๆ โอ้ยเฮียกูเติมเพิ่ม ผมได้จ่ายมาแล้วเป็นจำนวน สามพัน Robux นะครับทุกคนมา จัดไป คอนเทนต์นี้ทำผมเปื่อยตลอดเลยทำกูเปื่อยตลอดเลยขอนานๆทีนะครับทุกคนคอนเทนต์เนี่ยสักแบบเดือนละครั้งพอนะแบบมันเปลือง Robux มากเลยแต่ถึงผมจะไม่ได้เติมเองก็ตามนะเปลืองอะครับกูเก็บ Robux ไว้เติมแบบอื่นยังจะดีกว่า ผมสูญ Robux กับแบบนี้ยิ่งกว่า Grow a Garden อีกอะ แต่มันไม่เคยเอาอะไรให้ดีๆให้พี่เลยแม่งพี่ระเบีย โอ้ ทำไมทำอย่างนี้อะ จี เอ็ม ทำไมมึงอยู่ Robux อย่างนี้ rate drop มึงนี่ปรับสักทีได้ไหม ได้เดิมซ้ำสองรอบอืมผมว่าอันนี้ก็ดีนะทุกคนคือคือมันก็ดีแหละเออก็ดีอยู่ผมเอานี้ละกันนะครับ แม่งก็เสียไปเกือบสองหมื่น Robux ครับเอานี้ละกันไอ้สัสเอ้ยแต่ผมมีคำพูดหนึ่งนะครับทุกคนถ้าเราสุดแค่นี้ก็คือเท่ากับว่าเราก็จะเสียฟรีไป สามพัน Robux นะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเราก็ได้แล้วถ้าเราเราตั้งแต่เอาตั้งแต่แรกนะครับเพราะฉะนั้นไปต่อ ระดับ sankung ไม่มีเสีย ว่าเสียแหละอันนี้ ฮะ สามรอบติดมึงเต็มไหมเนี่ยโอ้ ผมได้สามรอบติดเฮ้ยกูจะร้อง สองหมื่นหรือว่ากูไม่มีประโยชน์กูเอาเอาเท่านี้แล้วกันอ่ะกูยอมมึงก็ได้ เอ ไอ พีน่าแม่งเอ้ย ใครอยากดูคลิปรีวิว คอมเมนต์มา มันได้สามรอบติดอ่ะหรือมันเหมาะกับอันนี้จริงๆวะทุกคนแบบเจอกันคลิปหน้าแล้วนะครับบ๊ายบาย
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่ยังมีฟันน้ำนม ตอนนั้นเราทั้งคู่ยังเด็กไม่มีใครเข้าใจในความรักสักคนแต่ว่าเพราะวันเวลาทำให้ผ่านการเจรจา ผ่านรถผ่านถนนจราจรเราเป็นเพียงประชากรเราไม่ใช่เทวดาอะบาง